แม่งมามา กูชอบชอบชอบมากเลย มา
เลิกกัน
แม่งเกมอุลตร้าแมนกูก็เล่นเว้ย ถึงกูจะเป็นผู้ชายก็เถอะ เพื่อนกูบอกว่าเกมอุลตร้าแมนมันยาวอ่อน แต่กูชอบอุลตร้าแมนเฮีย อะไรอ่ะ
เธอแบบว่าฉันเคยดูแลเธอแบบว่าฉันเคยอยากเธอแบบว่าฉันเคย
แม่งอุลตร้าแมนที เกอร์แม่ง มามามามึงอยากตายไหมฮะ เกือพ่อง ต่อยแม่ง
อยากมีเธอแบบว่าฉันเคย
กูต่อยยี่
ดูแลเธอแบบว่า
แม่งต่อยเดี๋ยวกูต่อย ต่อยแม่งเลยเนี่ยเนี่ยซัดพุ่งได้แบบไม่ยั้งเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอุลตร้าแมนทิกเกอร์เนี่ย ไม่ใช่อุลตร้าแมนทิกก้านี่หว่า มา อยากตายไหมสัตว์มา
อะไร
มาเนี่ยแค่นี้มึงตายแล้วมึงโคตรโง่เลย เหี้ยสู้กูก็ไม่ได้
โคตรกากเลยเว้ย ไม่เล่นกับน้องเลย
มา อุลตร้าแมน
ดูแลเธอ
แกสู้ฉันไม่ได้หรอกอุลตร้าแมนซีโร่บิยอนไม่ใช่ สู้สู้สู้ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่งรู้ซัดปาก ต่อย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 กูต่อยไอ้เก้าครั้งเองเนี่ย เร็วมาเร็วๆหน่อยยี่ ยี่ไม่ไม่หนุกเลย โอ้ยยี่ไม่โคตรหนุกเลย แม่งกูชอบแบบนี้กูชอบ
นะครับ รักนะ
ไอ้เหี้ยทางผิด กูชอบแบบนี้กูชอบ แบบนี้กูชอบ กูซัดหน้านะมึงต่อยกูเองอ่ะถ้ามึงต่อยกูเดี๋ยวกูจะซัดหน้าคือ มาพ่อมึงเหี้ยสู้โคตรยากเลย กูใช้ตัวนี้ละ อ้า อุลตร้าแมนอ้า
มาออกมาให้
อุลตร้าแมนทิกเกอร์ เฮ้ย อุลตร้าแมนเด็กเกอร์เหรอไม่ใช่นี่มันอุลตร้าแมนในหน้านี่หว่า กูขอ กูขอต่อยนี่ก่อน เดี๋ยวกูต่อยนะเดี๋ยวกูต่อยแม่งถึงจะเป็นเพื่อนกูก็เหอะมันไม่ใช่ตัวจริง
เร็วมาเล่นกับน้อง
มา กูใช้อุลตร้าแมนทิก้า อุลตร้าแมนทิกเกอร์ นี่อุลตร้าแมนทิกเกอร์โบราณ ขอซัดไอ้นี่ก่อน แม่งสั่งให้มันไปเองได้ด้วย ดูดิมึงดู เชี่ยสั่งให้มันไปเองได้ กูยังไม่ได้ขยับพี่อะไรเนี่ยกูกดแค่ปุ่มเนี้ย เนี่ยกูกดให้ปุ่มนี้จริงๆเลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเดินทางไปเองเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เชี่ยแม่งโคตรง่ายเลย อยากโดนต่อยไหม เนี่ยกดแค่ปุ่มเนี้ย อ้าวเมื่อกี้ด่าพ่อมึงเสียงดัง กูเสียงดังกล่าวไม่เชื่อดู เสียงกูหายแล้วไอ้เหี้ย คอกูจะแตกเลย มามามึงอยากตายไหมอีใช้อุลตร้าแมนทีก้า อุลตร้าแมนซีโร่ด้วย กูชอบตัวนี้ ด้วย กูซัดนะเดี๋ยวกูซัด เดี๋ยว แม่งเดี๋ยวกูเล่นเองมาเดี๋ยวกูเล่นเอง เฮียเดี๋ยวกูเดินไปเอง ฮิวทำไมซีโร่เพแน่นอน อ้า มึงแค่นี้มึงตายแล้วเหรอ ทำไมมึงไม่กรี๊ดอะกูถามเลย
มาเล่นกับน้อง
มึงทำเหมือนมึงอ้างอะแต่มึงไม่อ้าง คิดว่าไงวะ เกือบ คอแห้งเพราะเมื่อกี้อะ เสียงโคตรดัง มาเฮีย ชื่อไม่แน่คุณตายฮะ เดี๋ยวกูต่อย อุลตร้าแมนมึงไม่รู้มึงไม่รู้อ่ะว่ากูคืออุลตร้าแมนอะไร กูคืออุลตร้าแมนเออ เน็กซัสไม่ใช่ อุลตร้าแมนอะไรวะจำชื่อไม่ได้กูไม่อุลตร้าแมนโนอา
ให้พี่เขียนชื่อตรงไหน
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวกูต่อยนะเดี๋ยวกูต่อย โอ้ย โคตรตึง กระจอกจัดเลยครับ แค่เนี้ยชนะ ก็แมนโนอืมไม่ต้องชมครับล้อเล่นล้อเล่น พ่อมึง อุ้ยย่อ ได้เงินสองพัน เฮีย เอามาทำนี่อะไรเนี่ยเงินสองพัน แสบคอมากๆก็จบไปเลยละกันหกนะหกนาทีพอดี